ว้าว โรแมนติกจัง อากาศที่นี่เย็นสบาย ท้องฟ้าเป็นสีคราม เมฆก็สวยด้วย เซเล มองมาทางนี้ จะเริ่มถ่ายวิดีโอแล้ว อืม ฉันพร้อมแล้วล่ะ ไฮ อรุณสวัสดิ์ทุกคน โอ้โห อย่างสวย ทายสิว่าตอนนี้พวกเราอยู่ที่ไหน ใช่ ถ้าคุณเห็นคลิปนี้แสดงว่าเราได้เดินทางด้วยเครื่องบินและรถไฟความเร็วสูงมากว่า สิบ ชั่วโมงแล้ว จนถึงจุดชมวิวของเขาวงกตแล้ว ตอนนี้เมย์กับเคียน่าไปซื้อเครื่องดื่ม ส่วนฉันกับเซเล แล้วก็อาจารย์ใหญ่กำลังถ่ายวิว เอ๊ะ อาจารย์ใหญ่ล่ะ เมื่อกี้ยังอยู่ข้างหลังเราอยู่เลย ฮะ ฮะ ทำไมที่นี่ถึงมีแต่ทางขึ้นล่ะเนี่ย เกี้ยวอัศจรรย์ การผจญภัยที่หมุนวนลงสู่เบื้องล่าง อะไรกัน นี่มันปีนเขาชัดๆเลย อยากพักจัง เดินมาตั้งนานแล้ว แต่ยังไม่เห็นเขาวงกตเลย จุดชมวิวนี่ใหญ่แค่ไหนกันเนี่ย บันทึกวิดีโอไว้หมดแล้ว ฮะ อะ อะไรนะ ท่าทางของอาจารย์ใหญ่เมื่อกี้ โบเนีย บันทึกไว้เรียบร้อยแล้ว เฮ้ย ลบทิ้งเดี๋ยวนี้นะ เซเล รีบหนีเร็ว อาจารย์ใหญ่โกรธแล้ว เอ๊ะ เอ๊ะ โบเนีย เรากลับมาแล้ว เอ๊ะ ทำไมป้าเทลลี่ถึงหอบขนาดนั้นล่ะ เปล่า เปล่าสักหน่อย จู่ๆเสียงข้อความใหม่ก็เด้งขึ้น เอ๊ะ อาจารย์ฮิเมโกะส่งข้อความมา ขอโทษด้วย ฉันบังเอิญเจอเพื่อนที่บาร์ เมื่อคืนนี้เลยดื่มเยอะไปหน่อย พวกเธอไปเที่ยวกันก่อนเลย พอฉันส่างเมาแล้วจะตามไป ขอให้สนุกนะ จากฮิเมโกะ เอ๋ อาจารย์ฮิเมโกะไม่มาเหรอ เอาน่า เอาน่า นานๆจะได้มาถึงต่างแดนสักที ให้อาจารย์ฮิเมโกะได้พักผ่อนเถอะ เฮ้ย ให้ตายเถอะ เวลามาเที่ยวก็มักจะมีเรื่องแบบนี้ทุกทีเลย นี่แหละคือความงดงามของการเดินทาง สนุกจะตาย เพราะไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นต่อไป การเดินทางจึงเต็มไปด้วยความน่าประหลาดใจ เคียน่า เธอพูดจาเป็นผู้ใหญ่ขึ้นเลยนะ หมายถึงเรื่องที่เคียน่าจับฉลากได้บัตรรวมทุกอย่างของจุดชมวิว หรือเรื่องที่ไม่ต้องทำการบ้านปิดเทอมฤดูหนาวล่ะ หืม เคียน่า เธอบอกว่าทำการบ้านปิดเทอมฤดูหนาวเสร็จแล้วไม่ใช่เหรอ ฉัน เออ พอกลับไปแล้วฉันจะตั้งใจทำ เวลาแบบนี้ก็อย่าไปพูดถึงมันเลย <laughs> เรารีบไปกันเถอะ อาจมีอะไรสนุกๆรอเราอยู่ก็ได้นะ คณะทัวร์เซนต์เฟนย่าออกเดินทางได้ เคียน่าจะรีบไปไหน เรื่องการบ้านยังเคลียร์ไม่จบเลยนะ ป้าเทลีนั่นแหละที่ช้าเอง เสียงของเธอดังก้องไปทั่วหุบเขาโล่งกว้าง จากนั้นก็หายเข้าไปในกลีบเมฆ หืม แปลกจัง รู้สึกว่าวิดีโอที่ถ่ายเมื่อกี้จะมีเสียงรบกวน โบเนียสวมหูฟังและเปิดโปรแกรมจัดการเสียงเพื่อยืนยันอีกครั้ง หลังจากประมวลผลคลื่นเสียงที่ผิดปกติแล้วเสียงรบกวนก็ชัดขึ้น ฟังดูเหมือนเสียงของเครื่องจักรบางอย่าง เฮ้ยโบเนีย อย่ามัวแต่เหม่อมองโทรศัพท์อยู่สิ รีบมานี่เร็ว ฉันเจอทางข้างหน้าเข้าเขาวงกตแล้ว อืม ไปเดี๋ยวนี้แหละ ในขณะเดียวกัน ณ อีกด้านของจุดชมวิว เฮ้ย ทางฝั่งนายเสร็จหรือยัง ยังวะ เฮ้ย เฮ้ย ผม เผลอไปพูดไปยัง ยังวะเฉย อากาศที่หายใจออกมากลายเป็นไอสีขาว และค่อยๆจางหายไป บอกตามตรง ฉันนึกไม่ถึงว่าจะเป็นแบบนี้ มีหลายอย่างที่คาดไม่ถึง เช่นสภาพอากาศ การทำโอที และ โอ้ย โอ้ยแคน การต้องมาอยู่ในถิ่นทุรกันดารแบบนี้ โอ้โห คาปาร์ก็มา ชูก็มา เควินก็มา แคนก็มา มาทั้งแก๊งวะเนี่ย ยิ้มหน่อยสิ เรากำลังถ่ายวิดีโอกันอยู่นะ พวกนายหัดดูศาสตราจารย์โมเบียสเป็นตัวอย่างซะบ้าง หลอดนั่งผสมปูนอยู่เงียบๆ คนเดียวโดยไม่บ่นอะไรสักคำเลยนะ โมเบียสถึงกับจุดๆๆเลย ลองโฟกัสไปที่อื่นเถอะ แบบนั้นอาจจะช่วยให้ไม่รู้สึกหนาวนะ นึกภาพเตาผิงไฟที่ไฟลุกโชน พวกนายนั่งอยู่ข้างๆ พร้อมกับผ้าห่มและชาร้อนๆ ทีนี้ มองออกไปไกลๆ <laughs> <laughs> หู หูจะหนวกอยู่แล้ว ฮึบ ฮึบ ใส่ไว้อีก แค่นี้เบาเกินไป โอ้ย โอ้ ผมกำลังสังเกตเห็นว่าคาปาร์ตแม่งแบก แบกกล่องไม่ก็แบกปูนเลยอะ ความรอบคอบจะทำให้ปลอดภัย อุบัติเหตุเกิดจากความประมาท สถานที่ก่อสร้างเป็นเหมือนสนามรบ การระวังป้องกัน จะนำมาซึ่งงานที่ราบรื่น เป็นไง พวกนายรู้สึกยังไงบ้าง ไซต์ก่อสร้าง หนาว เออ แล้วอะไรอีกล่ะ ดูเหมือนจะหนาวขึ้นเรื่อยๆเลย เอ๊ะ แปลกจัง ฉันชี้นำทางจิตวิทยาที่อโพเนียสอนฉันดูเหมือนจะไม่ได้ผลแฮะ ต้องดื่มน้ำอุ่นเยอะๆหน่อย โอ้ย แกงนี้ ทุกหน่วยโปรดทราบ นักท่องเที่ยวเข้ามาในจุดชมวิวแล้ว ย้ำ นักท่องเที่ยวเข้ามาในจุดชมวิวแล้ว รีบดำเนินการก่อสร้างทันที เฮ้ย สามคนนั้นน่ะ อย่ามัวแต่อู้สิ ไม่ต้องทำเป็นมอง พวกนายนั่นแหละ เคลวินรับผิดชอบการขุดเจาะ Elysia รับผิดชอบงานระบายน้ำ ส่วนซู ขอนึกก่อนนะ มือที่ใช้จับมีดผ่าตัดของนายคงนิ่งมากสินะ งั้นหน้าที่ฉาบผนังปูน หน้าที่ฉาบ ฉาบผนังปูนก็ฝากนายด้วยกันแล้วกัน ฉัน ฉันจะพยายาม แคน พาโด เอาแปลนก่อสร้างมาหรือยัง ไม่ต้องห่วงอยู่นี่แล้ว ปิวหายหรอ
風が強すぎるよ。
ลมแรงเกินไปแล้ว
図面が
ภาพมันกำลังจะปิวไปแล้ว ใส่หัวไป อย่ามาเกะกะ ถ้าคิดจะขวางทาง ฉันก็จะไม่เกรงใจละ หุ่นจักรกลหน้าตาประหลาดตัวหนึ่งค่อยๆถอยหลัง แต่ยังคงส่งเสียงเตือนออกมา ว้า ใจเย็นๆคาปาเจ้านี่แพงมากเลยนะ เจ้าเศษเหล็กนี่มันอะไรกันแน่ โทษทีโทษที ลืมบอกไปเลย เพื่อความปลอดภัยของไซต์ก่อสร้าง ฉันก็เลยจัดหน่วยลาดตระเวน และติดตั้งระบบรักษาความปลอดภัยไว้มากมาย สำหรับไซต์ก่อสร้างที่ว่างเปล่าแบบนี้มันจะเป็นด้วยเหรอ มีปัญหากับสิ่งประดิษฐ์ของฉันหรือไง เออ ไม่มี ไม่นึกถึงเลยว่าพวกมันจะยังทำงานอยู่ แสดงว่าสิ่งประดิษฐ์ของวิวมีความทนทานไงล่ะ แค่ปิดมัน เราก็จะทำงานต่อได้ เออ ง่วงชะมัดเลย เมื่อไหร่จะได้พักสักที ดูจากกำลังคนในตอนนี้แล้ว ต่อให้เราทำงานหามรุ่งหามค่ำแค่ไหน ก็ต้องใช้เวลามากกว่าครึ่งปี ถึงจะสร้างจุดชมวิวเสร็จ พวกนายไม่ต้องห่วง ด้วยเครื่องจักรก่อสร้างกึ่งอัตโนมัติ และทีมวิศวกรล่าสุดของฉัน เราจะสร้างเสร็จได้ภายในครึ่งเดือน เควิน นายใช้วันลาหยุดของปีนี้จนหมดแล้วสินะ ถ้ารู้ว่าเป็นแบบนี้ ฉันยอมกลับไปทำโอทีดีกว่า ไม่แน่เพื่อนร่วมงานของนายอาจคิดว่านายกำลังมีความสุขกับการหยุดพักผ่อนก็ได้นะ มันผิดพลาดตั้งแต่ตอนไหนกันแน่ ถึงกลายมาเป็นแบบนี้ได้ งั้นคงต้องถามวิวผู้น่าทึ่งแล้วล่ะ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงก่อนหน้านี้ หืม แจ้งเตือนจากผู้ช่วยจับฉลาก ผู้ชนะรางวัลที่หนึ่งจะได้ไปจุดชมวิวเขาวงกตเกียวในวันพรุ่งนี้ โปรดเตรียมตัวให้พร้อมสำหรับการผจญภัยครั้งยิ่งใหญ่ จับฉลาก เขาวงกต การผจญภัยครั้งยิ่งใหญ่เหรอ นี่มันอะไรกันแน่เนี่ย ไม่เคยได้ยินเลยแฮะ ส่งผิดคนหรือเปล่านะ เขาวงกตเกียว ฉันรู้สึกเหมือนเคยได้ยินชื่อนี้ที่ไหนมาก่อนเลย ฉันคุ้นเคยกับกลโกงแบบนี้ดี ต้องระวังไว้นะ พาโด เดี๋ยวนี้โฆษณาหลอกลวงมีอยู่เต็มไปหมด ถ้าไม่ระวังจะโดนหลอกเอาได้ ไม่ใช่ไม่ใช่ ฉันเคยเห็นในเว็บไซต์ท่องเที่ยวตั้งนานแล้ว แถมมีรูปถ่ายของคุณอีกต่างหาก ดูนี่สิ หืม ฉากหลังในรูปดูคุ้นๆแฮะ หรือว่า เอ๊ะ นึกออกแล้ว น่าจะเป็นโครงการก่อสร้างจุดชมวิวที่ฉันเป็นคนรับผิดชอบ มันมีเส้นทางเที่ยวชมที่ซับซ้อนเหมือนเขาวงกต แถมฉันยังร่วมมือกับศาสตราจารย์โมเบียสในการผลิตหุ่นยนต์เคลจำนวนมากเพื่อเพิ่มความสนุกให้กับนักท่องเที่ยว หากมีนักท่องเที่ยวผู้โชคดีผ่านเขาวงกตไปจนถึงชั้นล่างสุดได้ ก็จะพบหุ่นจักรกลขนาดใหญ่ที่คอยเฝ้าสมบัติจำนวนมหาศาล น่าตื่นเต้นใช่ไหมล่ะ ว้าว ฟังแล้วรู้สึกอยากล่าสมบัติเลย แต่เจ้านายพอใจกับการออกแบบจุดชมวิวให้เป็นแบบนี้เหรอ ทุกคนพอใจกับมันมาก พอพวกเขาเห็นแบบแปลนก็ตื่นเต้นกันใหญ่เลย น่าเสียดายที่จู่ๆผู้ออกทุนและผู้พัฒนาโครงการก็พากันถอนตัว แถมยังทิ้งสัญญาจ้างไว้ให้ฉัน ส่วนอาคารทั้งหมดก็ถูกนำมาหักกบหนี้ เอ๊ะ สัญญาจ้างหายไปไหนแล้ว ว่าจะให้พวกเธอดูสักหน่อย แล้วทำไมไม่สร้างจุดชมวิวต่อให้เสร็จล่ะ เธอก็รู้นี่ว่าฉันไม่ได้มีเงินทุนมากมายขนาดนั้น แต่ที่สำคัญคือตอนนั้นฉันไม่ได้คิดจะเปิดให้ผู้คนทั่วไปด้วยซ้ำ แต่ปล่อยไว้เฉยๆก็น่าเสียดาย ฉันเลยจะลงรายละเอียดเกี่ยวกับการจับฉลากไว้ในเว็บไซต์ท่องเที่ยว แถมยัง อะไรวะ forward ไปที่กลุ่มสวนทองด้วย เอาละ เวลาเหลือไม่มากแล้ว เก็บข้าวของแล้วออกเดินทางกันเลย เอ๊ะ ไปไหนเหรอ ก็จุดชมวิวนะสิ เมื่อกี้ระบบแจ้งเตือนว่ามีคนถูกรางวัลที่หนึ่ง ใช่ พวกเธอหรือเปล่า ได้เวลาเปิดเวทีใหม่แล้ว หืม รู้สึกคลับคลายคลับคลาแฮะ แต่ฉันจำไม่ได้นะว่ามีคนถูกรางวัล คงไม่ใช่พวกคำเชิญลึกลับ ปริศนาแปลกๆ หรือเกาะที่ไม่ได้มีแม้แต่สัญญาณหรอกนะ ฉันไม่ไป เฮ้ย ทำไมพวกนายถึงจำไม่ได้ล่ะ ทั้งๆที่ระบบแจ้งเตือนว่ามีคนถูกรางวัลแท้ๆ ฉันลองตรวจสอบประวัติการจับฉลากของตัวเองดูแล้ว ก็เจอแต่เคล็ดลับในการหาที่ฝึกงาน อันดับที่สิบคือเงินก้อนโต ชายามบ่ายกับ Elysia ไม่เห็นมีเขาวงกตเลยนี่ ฉันจะตรวจสอบบันทึกของระบบก็แล้วกัน ผู้ชนะรางวัลใหญ่ซึ่งจะได้รับสิทธิ์ในการเข้าใช้เขาวงกตเป็นเวลาสิบปีได้แก่ เคียน่า คาสลาน่า นี่มันใครกันน่ะ ดูเหมือนจะไม่ใช่แขกของสวนทองคำนะ พี่วิวคงไม่ได้ส่งให้ผิดกลุ่มหรอกนะ เป็นไปไม่ได้ ฉันส่งลิงก์แค่ในกลุ่มสวนทองคำเองนะ หรือคนที่ชื่อเคียน่าคนนี้ ไม่เพียงแต่ค้นพบเว็บไซต์นี้โดยไม่ได้ตั้งใจ แถมยังบังเอิญถูกรางวัลที่หนึ่งด้วย อะไรจะโชคดีขนาดนี้ ดวงดีพอๆกับพาโดเลยแฮะ อะแฮม มาถึงขั้นนี้จะยกเลิกก็ไม่ได้ซะด้วย นักท่องเที่ยวพวกนั้น น่าจะอยู่ระหว่างทางแล้ว อ่า ถ้าพวกเขาเห็นว่าจุดชมวิวเพิ่งสร้างไปได้แค่ครึ่งเดียว คงต้องผิดหวังมากแน่ๆ นั่นสิ ถ้าเรื่องนี้เผยแพร่สู่สาธารณะออกไป ฉันต้องเสียหน้าแน่ๆ อ๋อ เป็นงี้นี่เอง ดังนั้นเพื่อนๆที่น่ารักทั้งหลาย เรามาสร้างเวทีนี้ให้เสร็จสมบูรณ์กันเถอะ ประสบการณ์ในการก่อสร้างที่น่าจดจำ การสำรวจเขาวงกตที่ไม่เคยมีมาก่อน ส่วนเรื่องเงินทุน ฉันจะหาวิธีเอง แบบนี้เป็นไง แม้จะเป็นจุดชมวิวที่ยังสร้างไม่เสร็จ แต่ก็เป็นที่ที่ไม่เลวนะ ในคู่มือระบุว่าสภาพอากาศที่นั่นอบอุ่นและมีแดดตลอดทั้งปี ถือซะว่าเป็นการหยุดพักผ่อนก็แล้วกัน อบอุ่นและมีแดดตลอดทั้งปี ฮึม ดันหลวมตัวเชื่อเธอซะได้ มีอะไรอยากจะพูดไหมวิว <laughs> ฉันก็แค่อ่านตามคู่มือท่องเที่ยวเท่านั้นเอง ใครจะไปรู้หรอว่าพวกนายจะเอาแต่เสื้อผ้าหน้าร้อนมา โอ้ ก็เลยใส่ชุดว่ายน้ำใส่ชุดซัม ใส่ชุดซัมเมอร์เนี่ยเหรอ แต่วิว เธอเองก็เอาแต่เสื้อผ้าหน้าร้อนมาเหมือนกันไม่ใช่เหรอ ฮัชชิว อะแฮม เอ่อ ทุกคนทำงานต่อไปได้ พอออกแรงเดี๋ยวก็หายหนาวเอง หยิบพลั่วและสว่านไฟฟ้าของพวกนายแล้วเคลื่อนไหวร่างกายให้อบอุ่นซะ